การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ อันดับแรกไปดูความหมายของประวัติศาสตร์กันก่อนนะคะ ประวัติศาสตร์หมายถึง เรื่องราวที่สำคัญที่เกิดขึ้นในโลก และเรื่องราวที่สำคัญที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่นักประวัติศาสตร์ได้บันทึกเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้และเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้นั่นเองนะคะ และเรื่องราวเหล่านั้นทำให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเรานะคะ ได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ วิธีการบันทึกประวัติศาสตร์ การจดบันทึกประวัติศาสตร์ข้อสำคัญที่สุดนั้นก็คือจะต้องมีหลักฐาน ซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง วัตถุที่ยังเหลือซากอยู่ สอง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร วัตถุที่ยังเหลือซากอยู่ เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ วัตถุโบราณ อาวุธ เครื่องประดับ และโครงกระดูกเป็นต้นค่ะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานเหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อมนุษย์ได้มีตัวอักษรใช้แล้วนั่นเองนะคะ เช่น วรรณกรรม ศิลาจารึก จดหมาย และสนธิสัญญาเป็นต้นค่ะ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทย ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทยแบ่งเป็นสองวิธีได้แก่ หนึ่ง การแบ่งตามหลักฐานทางโบราณคดี สอง การแบ่งยุคตามประวัติศาสตร์ การแบ่งตามหลักฐานทางโบราณคดีนั้นนะคะ เป็นการใช้หลักฐานที่มีซากเหลืออยู่ เช่น ภาพวาด เครื่องมือเครื่องใช้ โครงกระดูก กำแพงวัดเป็นต้นค่ะ ส่วนการแบ่งตามยุคประวัติศาสตร์นั้นนะคะ เป็นสมัยที่ใช้หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ เช่น วรรณคดี จดหมายเหตุ คัมภีร์ทางด้านศาสนา และพงศาวดารเป็นต้นค่ะ การนับศักราชในระบบต่างๆ การนับศักราชแบบไทย การนับศักราชของไทยนั้นส่วนมากจะยึดถือหลักพื้นฐานมาจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งมีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนพศหรือก่อนพุทธศักราช เป็นการนับเวลาที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนพุทธกาล ก็คือก่อนปีที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จปรินิพพานนั่นเองค่ะ การนับช่วงพศหรือพุทธศักราช เป็นการนับศักราชของผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานะคะ โดยเริ่มนับพศหนึ่งตั้งแต่ปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน การนับจศหรือจุลศักราช เป็นการนับของประเทศไทยที่ใช้สมัยก่อนศักราชของรัตนโกสินทร์ ซึ่งปัจจุบันไม่นิยมใช้กันค่ะ การนับรศหรือรัตนโกสินทร์ศก เป็นการนับศักราชที่ใช้ในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีในปี พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันก็ไม่นิยมใช้เช่นกันค่ะ การนับศักราชแบบสากล เป็นการนับศักราชของศาสนาคริสต์และอิสลาม ซึ่งทั้งสองศาสนานี้มีคนนับถืออยู่ทั่วโลก ซึ่งมีเกณฑ์ในการนับดังต่อไปนี้ค่ะ การนับคศหรือคริสตศักราช เป็นการนับของประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ โดยนับจากปีที่พระเยซูคริสต์ประสูติ ซึ่งเกิดขึ้นหลังพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีมาแล้วค่ะ การนับฮศหรือฮิจเราะห์ศักราช เป็นการนับของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ นับตั้งแต่ปีพระมหากษัตริย์หนีจากเมืองเมกกะไปเมืองเมดินา นับเป็นปีฮศหนึ่ง ซึ่งตรงกับปีคศหกร้อยหนึ่ง และปีพศหนึ่งร้อยสิบสามค่ะ การแบ่งยุคของประวัติศาสตร์ ในทางโบราณคดีแบ่งยุคประวัติศาสตร์เป็นสองยุคใหญ่ๆดังต่อไปนี้นะคะ ยุคแรกคือยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือเรียกว่าสมัยหิน ยุคที่สองคือยุคประวัติศาสตร์ค่ะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือสมัยหิน ยุคนี้เป็นยุคที่ไม่มีการบันทึกหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร นักประวัติศาสตร์จะอาศัยหลักฐานทางโบราณคดีมาเป็นหลักฐานค่ะ แบ่งย่อยได้เป็นสามยุคดังต่อไปนี้ค่ะ โครงกระดูก ภาพเขียนตามรอยถ้ำ เครื่องมือเครื่องใช้ ยุคหินแรก เป็นยุคที่มนุษย์มีความเป็นอยู่คล้ายกับสัตว์ อาศัยอยู่ตามถ้ำและโพรงไม้ค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ก็คือหาผลไม้กินเป็นอาหาร นุ่งห่มด้วยใบไม้และเปลือกไม้นะคะ ยุคหินเก่าหรือยุคหินกลาง ยุคนี้เป็นยุคที่มนุษย์เริ่มรู้จักทำอาวุธมาไว้ใช้ในการขว้างปาสัตว์มาทำเป็นอาหารค่ะ และนอกจากนี้ยังรู้จักการทำเครื่องนุ่งห่มจากหนังสัตว์ รู้จักการใช้ไฟ และต่อมาในปลายยุคนะคะ ก็จะรู้จักการจับสัตว์ จับปลา ล่ากวาง การทำตะเกียง การทำเข็มเย็บผ้าและเครื่องประดับไว้ใช้ค่ะ ยุคหินใหม่ ยุคหินใหม่นี้เป็นยุคที่มนุษย์เริ่มอพยพไปตั้งถิ่นฐานอยู่ตามบริเวณแหล่งน้ำ และก็ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามทะเลสาบค่ะ และเริ่มทำการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ ทอผ้า ย้อมผ้า ปั้นหม้อ ปั้นไหด้วยดินเหนียว ทำภาชนะที่ใช้ในการทำอาหาร ทำกระบุง ทำตะกร้า เป็นต้นนะคะ ยุคประวัติศาสตร์ เป็นยุคที่มนุษย์เริ่มคิดค้นตัวอักษรขึ้นมาใช้ จึงมีการบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้ ซึ่งนักโบราณคดีได้แบ่งยุคประวัติศาสตร์ไว้เป็นสองสมัยด้วยกันนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ ยุคสำริด เป็นยุคที่มนุษย์รู้จักคิดค้นตัวอักษรขึ้นใช้และยังรู้จักใช้โลหะชนิดแรกที่เรียกว่าทองแดงค่ะ และนอกจากนี้มนุษย์ยังรู้จักผสมโลหะทองแดงกับดีบุกเพื่อทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธเรียกว่าสำริดค่ะ ยุคเหล็ก เป็นยุคที่มนุษย์เริ่มนำเหล็กมาใช้เป็นเครื่องมือและอาวุธค่ะ และมนุษย์ยังรู้จักใช้เครื่องจักรเครื่องกลแทนแรงงานคนและสัตว์ และมีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันค่ะ การแบ่งยุคสมัยตามวิธีทางประวัติศาสตร์ แบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ออกเป็นสามสมัยดังนี้นะคะ หนึ่ง ยุคโบราณ สอง สมัยกลาง สาม สมัยใหม่ สี่ ยุคปัจจุบัน ยุคโบราณ เริ่มนับตั้งแต่สมัยที่มนุษย์มีตัวอักษรใช้และเริ่มรู้จักตั้งถิ่นฐานที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ได้แก่บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ ลุ่มแม่น้ำไทกรีสยูเฟรตีส ลุ่มแม่น้ำฮวงโห และลุ่มแม่น้ำสินธุ เป็นต้นค่ะ ยุคนี้สิ้นสุดลงเมื่ออาณาจักรโรมันล่มสลายนะคะ ยุคสมัยกลาง เริ่มตั้งแต่ที่ยุโรปตะวันตกอยู่ภายใต้การปกครองของชนเผ่าต่างๆ และศาสนาคริสต์เริ่มเข้ามาแผ่อิทธิพลทั่วทั้งยุโรปค่ะ ช่วงปลายของยุคอิทธิพลต่างๆเริ่มเสื่อมชาวยุโรปได้ฟื้นฟูวิทยาการใหม่ๆขึ้น เรียกว่าสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการค่ะ สมัยใหม่ เป็นสมัยที่ประเทศที่อยู่ในยุโรป มีการฟื้นฟูประเทศจากการรุกรานของชนเผ่าต่างๆ ด้านศิลปวัฒนธรรมและวิทยาการของกรีกโรมันค่ะ นอกจากนี้มีการสำรวจหาดินแดนต่างๆ รวมทั้งการปฏิวัติอุตสาหกรรม จนถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ ยุคปัจจุบัน เริ่มขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง และผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เป็นยุคที่มนุษย์กำลังต่อสู้กันในเรื่องเกี่ยวกับลัทธิการปกครองและเพื่อความอยู่รอด และรวมถึงต้องการได้รับการยอมรับค่ะ ความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์นั้นหมายถึง การค้นคว้าข้อเท็จจริงในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งผู้ศึกษาต้องค้นคว้าหาหลักฐานของเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยวิธีการต่างๆ รวมถึงค้นคว้า วิเคราะห์ และตีความหลักฐาน จนสามารถอธิบายข้อเท็จจริงต่างๆได้ วิธีการทางประวัติศาสตร์ หมายถึงกระบวนการศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อให้เข้าใจถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอดีตและได้ความจริงมากที่สุด ซึ่งแบ่งได้เป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การรวบรวมหลักฐาน เป็นขั้นตอนแรกของการศึกษาหาหลักฐาน ก่อนที่ผู้ศึกษาจะหาข้อมูลและรวบรวมหลักฐาน จะต้องมีการสมมติฐานก่อนว่าจะศึกษาเรื่องอะไร ขั้นที่สอง การวิเคราะห์หลักฐาน เป็นการประเมินหรือวิเคราะห์หลักฐานที่ได้มานั้นนะคะ ว่าน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด เป็นของจริงหรือของปลอม ขั้นที่สาม การตีความของหลักฐาน เมื่อได้หลักฐานมาแล้วนะคะ ผู้ศึกษาจะต้องตีความของหลักฐานนั้นอย่างมีหลักเกณฑ์และมีเหตุผลค่ะ ขั้นที่สี่ การวิเคราะห์ข้อมูลจากหลักฐาน ซึ่งได้แก่การนำข้อมูลที่ได้มาจากการตีความแล้วนั้น นำมารวบรวมอย่างมีหลักเกณฑ์นะคะ ขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้า การเรียบเรียงหรือการนำเสนอ ซึ่งเป็นการเขียนอธิบายความรู้ข้อสงสัย หรือความรู้ใหม่ที่ค้นพบต่อผู้อื่นนะคะ